สโลว์เลยนะโอ้ย
เพื่อนครับ ชื่อว่าวินัยครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเรามีวินัยเนี่ย ทุกคนสามารถทำได้
ตั้งเป๋าตั้งเป๋า ตั้งเป๋า ตั้งเป๋า ตั้งเป๋า
ทุกคนในแก๊งนี้คือเป็นของผมเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ในวงการวิ่งนี้ ผมไม่ได้แบบ ว่าใครเก่งผมไม่มีทาง ทุกคน สามารถสู้กันได้
ไม่ได้รับภูมิใจแล้วกระเป๋าตังค์แข็งแรงเลย
ไม่ แข็งแรงเลย
Five, four, three, two, one.
สวัสดีจ้า
ให้แนะนำตัวก่อนค่ะ แนะนำตัว
อันนี้เป็นคุณย่านะคะ ที่ปฏิมาค่ะและหนุ่ยค่ะ
ผมฤทธิ์นะสองครับ
แม่นะคะ
อาพรเห็นรักครับที่เล่นถึงรอดนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อว่าคุ้มเกียรติมหิพันธ์ครับ
ผมจูนคุณากรสยามครับ
เริ่มต้นวิ่งเพราะอะไรคะ
สาเหตุที่เริ่มวิ่งเนี่ย เพราะว่าอยากให้ ขา แข็งแรง เพราะว่าของเดิมนี่ก็เป็นนักกีฬาครับ เป็นนักกีฬาแบดมินตันแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ได้ตีแบบเพราะว่าเวลาเข้าไปตีแล้วบาดเจ็บก่อน เจ็บเพราะว่าขาไม่แข็งแรง เราก็เลยอยากมาวิ่งเพื่อให้ขาแข็งแรง
เริ่มวิ่งเพราะว่าอยากลองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ รู้สึกว่าการวิ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยคิดที่จะทำเลยในชีวิตก็เลยอยากลองดูว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ก็เลยเริ่มที่จะวิ่ง
จุดประสงค์ที่เริ่มวิ่งเพราะว่า อยากลดน้ำหนักเป็นอันดับแรกครับ
แล้วสำเร็จไหมคะ
ก็สำเร็จนะครับก็ลงไปค่อนข้างเยอะครับจาก 112ปัจจุบันก็ประมาณ 93ครับ ลดได้ประมาณ 10 กว่ากิโล
จริงๆ เริ่มวิ่งเพราะแบบ แต่ก่อน ตีบอลมาก่อนครับ แล้วแบบ มันกว่าจะหาคนมาเตะพร้อมกันได้มันใช้เวลานาน กว่าจะรวมตัวกว่าจะเซตตัวกันได้ แต่ละทีมันนาน เลยแบบ กีฬาที่มัน ได้ออกกำลังกายได้แบบ หยิบรองเท้าออกมาแล้วออกมาทำ
นั้นหนุ่ยพาเนื้อสองไปรถฟอไอ้อ้วนเนื้อสองอ้วนมาก
วิ่งมานานแค่ไหนแล้วคะตั้งแต่ตอนนั้น
เริ่มซ้อมปี 46
46
แต่เริ่มแข่งปี 47
วิ่งมา2 ปีครับ วิ่งมาประมาณ2 ปี จริงๆ วิ่งเป็นพื้นฐานของกีฬาอื่นๆที่เล่นอยู่แล้ว
ค่ะ วิ่งมาเกือบจะ2 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ยังไม่นาน
เริ่มวิ่งเท่าที่จำได้ก็อยู่ประมาณ ปีกับอีก 2 เดือนครับ
เริ่มวิ่งจริง ๆ จังๆน่าจะกันยาปีที่แล้วครับเริ่ม
โอ้ยังไม่ถึงปีเลย
ใช่
อานาเคยวิ่ง ระยะไหนมาบ้างแล้วคะ
มี fun run มี mini super mini Half แล้วก็ super half
อ่า
เคยวิ่ง 10 กิโล
ไม่รู้มาแล้ว
ระยะ half 21 กิโลครับ
10 กิโลเวลาดีไหมคะ PB เท่าไหร่เลย
10 กิโล PB 50 นาที
ว้าว โอ้ เหรอคะ
half นี่1 นาทีเอ้ย1 ชั่วโมง 55
ว้าว
วิ่งมินิค่ะ super mini half แล้วก็ super half
อ๋อก็จะเหลือ full เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มากที่สุดก็คือระยะ half marathon ครับ
ค่ะมีมินิแล้วก็ half
มีมินิกับ half ใช่
ตอนนี้ชอบระยะไหนมากกว่ากันคะ
ชอบ half ครับ
ชอบ half
ใช่
ไม่ทรมาน
เพราะว่ามันไม่ได้ใช้พลังงานจนเปลืองตัวจนร่างกายเรารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
วิ่งถ้าโรงงานจริงๆมีแค่ลงแค่5 โลครับ
เย็ดเจ้
แค่
ทำไมถึงตัดสินใจ ลงวิ่งมาราธอนครั้งนี้คะโดนป้ายยา
จริงๆด้วยพื้นฐานที่เป็นคน อ่อนไหวครับผม
นี่เนี่ย
แล้วพอเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ กลายเป็น โอ้โหเรา อ่อนต่อโลก เพราะครั้งมือกดสมัครไปแล้ว
โอ้ตายแล้ว
มาราธอนก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่อยากทำมากที่สุดในชีวิตเหมือนกันค่ะก็เลยคิดว่าไม่ช้าไม่เร็วยังไงก็ต้องได้วิ่งอยู่แล้วก็เลยลองตัดสินใจทำปีนี้ไปเลย
ได้ไปอะคะที่ตัวล้านล้าน
ตังไปยัง
ล้านป้ายยาจ้ะ
ถ้าถามว่าทำไมถึงลงมาราธอนเนี่ยเพราะว่าอยากลองงาน major ใหญ่สักงานหนึ่งครับเลย ลองหางาน major ใหญ่สักงาน
จริงๆภายใต้ สมาชิกหลายๆคนที่พูดให้ฟังนะครับที่พูดให้ฟัง เราก็หนักแน่นในตัวเรา ว่าจะ
ไม่สมัคร
ไม่สมัคร
ไม่ใช่
ที่จริงบางแสนไม่ได้อยู่ในหัวเลยว่าจะวิ่ง full นะคะคือในใจคิดว่าอยากวิ่ง full สนาม ATM แต่ทีนี้มาปีนี้เหมือนเห็นพี่ๆแบบลงบางแสนก็เลยคิดว่าเอออยากลองดูแล้วก็มีเพื่อนๆซ้อมด้วยก็เลยอยากลองค่ะ
คือคักเนาะปีนี้
ใช่
เพราะว่า บางแสนน่าจะมาตรฐานที่สุดแล้วแล้วก็เพื่อนไปเยอะ
อ๋อเพื่อนๆไปเยอะใช่ไหมคะ
จะได้มีกำลังใจ
จริงๆมีความฝันกับ น้องหมาตัวนี้ครับ
เออ
อยากพาไป ทะเลสักครั้งเลยครับ
อ๋ออันนี้ แล้วความแล้วน้อง
อยู่ครับ
ยังอยู่แล้วจะพาไปด้วยไหม
ไม่ไปเลย
ไหนๆเราก็มาถึงจุดที่เราซ้อมทุกวัน ร่างกายก็เริ่มแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ สักหนึ่งมาราธอนที่แบบ มันน่าจะโอเค
ยังไม่นะ
เฮ้ยฝาก
จริงๆอยากไป survey
ดูก่อน
ใช่ครับทะเลที่ อยากพาไปได้
ได้ไม่ได้ วิ่งไม่ถึงซ้อมไม่ถึงแค่ไหนทีมงานก็จะบอกว่าได้ ทำได้
แล้ว จูนตั้งเป้าหมายอะไรไว้กับสนามนี้บ้างคะ
จริงๆไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ครับแค่ อยากจบ ใน แบบที่ตัวเองทำ
อ่า
ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรแต่ก็ บิวโหดไป ว่า
ยังไงก็ sub 4แน่นอนแต่ดูอีกทีว่าจะกดไปได้เท่าไหร่เนาะ
ครับใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้เน้นสถิติอะไร เน้นจบแล้วก็ไม่บาดเจ็บ
เน้นม่วนจอย
ม่วนจอยม่วนจอยไปเที่ยวต่อได้
ไม่อยากให้เกิน5 ชั่วโมง
ไม่อยากให้เกิน 5 ชั่วโมง
จะพยายามไม่เกิน5 ชั่วโมง
สู้ใช่ไหมคะ
ใช่เต็มร้อย
อยากทำให้ได้ sub 4ค่ะอยากลองดูว่าเด็กจะทำได้หรือเปล่า
ได้แน่นอน
คิดว่าไม่เกินความสามารถน้องคองน่าจะเป็นของเรา
ได้
จริงๆผมก็ไม่ได้ซีเรียสคือต้องได้เวลาที่ดีหรืออะไรนะครับแต่ก็คืออยากทำให้ตัวเองไม่เจ็บ
อืม
ให้วิ่งแล้วมีความสุข ในการแข่งขันนี้
ค่ะ
ก็อยู่ตั้งก็คือประมาณ5 ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเพราะว่าความเร็วคือ
5 ชั่วโมง
ถ้าสุขภาพเราดีอย่างอื่นมันก็โอเคครับ
อืม
แต่เราก็ไม่เคยวิ่งไกลขนาดนั้น ก็ได้แต่พยายามระมัดระวังประคับประคองตัวเองไปให้ถึงโดยที่ไม่บาดเจ็บแล้วก็วิ่งสำเร็จอย่างไม่บาดเจ็บครับนั่นคือเป้าหมายก็ประสบความสำเร็จกับงานนี้แล้วครับ
ถ้าพูดถึงตอนนี้ตั้งแต่ซ้อมมายังไม่ได้กังวลอะไรมากค่ะว่า คิดว่าน่าจะกังวลเรื่องการพักผ่อนมากกว่าค่ะเพราะว่าเวลาทำงานเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยมันพักผ่อนไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ค่ะใช่
ที่สุด
จริงๆมาราธอนแรกทุกคนมันมีความกังวลแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเอ๊ะเราจะจบหรือเปล่าเราจะทำได้หรือไม่
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเราตั้งใจอ่ะเราก็ต้องตั้งเป้าว่าเราต้องซ้อม ตามตารางหรือแอดมินที่เขาให้มาอย่างเงี้ยครับถ้าเราทำได้ผมคิดว่านะครับ มาราธอนมันก็น่าจะอยู่แค่เอื้อมครับ
ถ้าถามว่ากังวลอะไร กังวลแค่เก็บระยะแค่นั้นเลยครับเพราะว่า ตัวเองก็มีพื้นฐานในกีฬา ในกล้ามเนื้อของตัวเองแล้วผมก็เลยไม่ค่อยกังวลว่าเคยเจ็บหนักก็เคยมาแล้ว มันรู้จักว่ากล้ามเนื้อตรงไหนตรงไหนเป็นไงก็คือสามารถฟื้นฟูได้
อ๋อ ก็คือรู้ร่างกายตัวเองในระดับ
ด้วย ใช่ใช่ครับ
ก็กลัวยืนระยะไม่ได้วิ่งไม่ถึง
ก็คือวิ่งยาวสุดเลยที่เคยวิ่งมาประมาณเท่าไหร่กัน
35 กิโล
โอ้35ไม่ได้ค่ะ
35 กิโล
สบายสบาย
อันนี้เฉพาะน้าหนุ่ยนั้นนะซอย24 กิโล
จะบอกว่าPUMAจบ half แล้วก็ super half มาแล้วนะคะติดถ้วยทุกงาน
นี่ ขิงเออ
เยี่ยมมาก
ครับเปิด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 ครับ
ขิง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 
ต้องมีนะคะต้องมีค่ะวิ่งดีมากวิ่งสนุกมากกลมกล่อมอร่อย
เปิดครับ
เริ่มจากคำว่าสุขภาพดีก่อนครับ
อ่า
ถ้าเราสุขภาพดีเราอยากจะทำอะไรมันก็ดีไปหมด เพราะว่าผมรู้สึกว่า ถ้าคนเรา ขยันซ้อมหรือว่าขยันออกกำลังกายเนี่ยหนึ่งครับที่สิ่งที่ได้คือความแข็งแรงสุขภาพก็ตามมา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เพื่อนครับ
แค่ทุกคนออกมาถือรองเท้าออกมาวิ่งออกมาเดินได้ก็แค่นี้ก็เก่งมากแล้วครับ ไม่ต้องคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ตัวเองทำได้ทำได้ในสิ่งที่ตัวเองไหวเหมือนที่ผมบอกครับวิ่งในแบบที่ตัวเองทำวิ่งในแบบที่ตัวเอง
มาเข้าแก๊งนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้อง มีจิตใจที่แน่วแน่ นะครับจริงๆสบายๆเลยครับมาเลยขอให้มาวิ่ง นะครับถ้าท่านคิดว่าท่านจะวิ่งไม่ได้นะครับ
ตัวน้ำหนักโลกนี้
ลองโฉบผ่านมาแก๊งนี้ดู นะครับ
แล้วนะคะ
เดี๋ยววิ่งได้เอง
อ๋อ
จะบาดเจ็บแค่ไหนจะตัวน้ำหนัก
เดือนเดียวก็ 12
คนไม่มี
เยอะเท่าไหร่จะไม่มีประสบการณ์
ไม่ได้คนนี้
แบบใดมาก็แล้วแต่ ขอให้ท่านย่างกายผ่าน แก๊งป้ายยารับรองไม่มีอะไรทำไม่ได้
ตั้งใจว่าจะวิ่งไปด้วยกันเลยไหม
ใช่จ้ะไปคู่กัน
ตั้งใจว่าจะวิ่งไปด้วยกันเลยใครลากใคร
มัน
นั่นเลยล่ะนะสองเนี่ย
นี่แหละ
ถ้าเป็นหัวล่างอย่างดีเลย
มีเดิมพันไหมคะ
ดีค่ะ
เอ้ยเรามีแล้ว
เราไปจะเข้ากอง
ขอแหวนรูปหัวใจวงหนึ่ง
เอ้ย
ถ้าไม่เกิน5 ชั่วโมง ก็คือการวิ่งทำให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นค่ะ มีสมาธิที่ นิ่งขึ้นแล้วก็ มีความอดทนมาก
ค่ะไม่น่าคนนี้ไม่น่าจะไม่ได้
ออกกำลังกายทำให้เราใจเย็น
ค่ะ แต่ออกมาหลังกล้อง แล้วรู้กลับกล้องด้วยค่ะ
ทำให้เราใจเย็นมีความอดทนแล้วก็ คือมีความเมตตา มีความเอื้อเฟื้ออารีต่อเพื่อนที่ไปวิ่งด้วยกันลูกหลานๆพี่ๆน้องๆค่ะ คือวิ่งแล้วมีความสุข
นี่ไง
วิ่งแล้วมีความสุข
เหนื่อยก็เหนื่อยไปด้วยกันสุขก็สุขไปด้วยกัน
กีฬาเป็นยาวิเศษจ้ะ
ขอบคุณนะมากๆค่ะที่ตัดสินใจสมัครบางแสน42กับเราแล้วก็ไปลุยกันบางแสน42สู้ๆสู้ๆ ค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วย ขอบคุณให้กำลังใจด้วย ขอให้ได้กินกระดูกค่ะ